เป็นจังหวัดที่ ไม่มีเขาไม่มีน้ำตกมีแต่ประเพณีเรือยาวครับที่เชิดหน้าชูตาและ
ขออนุญาตพ่อออกมาแล้
เอาแล้วเว้ยวันที่สองไม่มองหน้ากันเลยเว้ยต่างคนต่างพายต่างคนต่างบอลต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างยัดเยียดขวาปลาใช้เรือยาวใหญ่ประเพณีในวันนี้ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพญาชาละวันสิริโอหนึ่งนายกบุญมีพายแรงแสงมาก่อนเลยเว้ยล่องน้ำเงินจะพอคำปันจะพอคำปันมัวหมุนขึ้นวิทยุตกกระจายตามทันหรือไม่ทัน
ว
คู่แรกเปิดศักราชในรายการวันที่2ดูสิว่าประลองฝีพายกันช่วงเช้าๆร่องน้ำแดงเรือดีพญาชลวันสิงห์ลีโออยู่ในร่องน้ำแดงครับดูสิว่าลำนี้ตัวแดงทีเดียวตัวแดงทีเดียวในเมื่อเจอร่องน้ำน้ำเงินเรือดีไม่ธรรมดาเจ้าพ่อคำปั้นกระทิงแดงดูสิว่าจะแรงในช่วงเช้าๆได้หรือไม่ได
ได้ไม่ได้กดลองไม่ลองดูซิว่าพญาชาละวันสิงห์ลีโอจากจังหวัดพิจิตรเจอเรือดีจากอุบลราชธานีเจ้าพ่อคำปันเจ้าพ่อคำปันกระทิงแดงดูซิว่าจะปั่นไล่ตามทันหรือไม่ทั
้
กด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 ขอกดแล้ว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 ระยะสุดท้ายประมาณ90
น
เมตรในขณะนี้ขอเบียดคือมันจะพอคำปันจะพอคำปันไล่เบียดมีแล้วบอกคำปันไล่เบียดมีพยาชาละวันยังดีอยู่พญาชาละวันยังดีอยู่ขอ
โอ้ แล้ว60 เมตรสุดท้ายเอาละเว้ยชาละวันกับนายกบุญมีแก้วกำพลฟาดหัววันหักแล้วเจ้าข้อคำปั่นก็ ไร้ความสู้ปล่อยให้ พญาชาละวันสิงห์ลีโอนั้นเข้าเส้นชัย
ผม
กรรมการยกธงแดงครับพญาชาละวัน
ท่านไป
พญาชาละวันเป็นเรือชนะครับ
เอามาจากไหนครับคำว่าไร้ความสู้
ไม่สู้ไม่ได้
โอเค